สวัสดีอีกรอบนะครับผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะฮะ <laughs> เมื่อกี้ยังมาจับมือกันอยู่เลยพอนะจะอุ้มไม่ให้อุ้มเลย ลืมกันแล้ว สักครู่นะครับ เดี๋ยวเปิดเพลงนี้ฟังก่อนก็แล้วกันนะสักหนึ่งผลงานเพลง
ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะมีอีกสักกี่วัน ถ้าหากว่ายังรักกันก็ดูแลกันเอาไว้ ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายไม่มีโอกาสแก้ไข อย่ารอให้ความเสียใจ กลายเป็นความเจ็บสุดท้ายก่อนจากกัน ถ้ายังรักกันอยู่วันนี้อย่ามัวคิดจะแข่งขันทำสิ่งที่ดีให้กันดีกว่า ไหม
รบกวนแอดมินแชร์ไลฟ์ไปที่เพจ Tree garden ด้วยนะครับ
เพราะบาง คนเกิดมาเพื่อพบ
แชร์ไลฟ์ไปที่เพจ Tree garden ด้วยนะครับ
แต่ต้องจบบนความเสียใจ อย่ารอให้ถึงวันสุดท้าย มีลมหายใจ ก็ดูแลกันให้ดีดี
แชร์ไลฟ์
อย่ารอคอยวันเวลาให้โชคชะตามากำหนด
แชร์ไลฟ์ ไปที่เพจ ร้าน
อย่ารอให้ถึงตอนจบก่อนพบเส้นชัย ถ้าหากยังมีกันอยู่ก็ดูแลดีๆด้วยหัวใจ เพราะวันพรุ่งนี้ไม่รู้มีอีกกี่วัน อย่าบอกรักฉันในวันที่ฉันไม่ได้ยิน อย่ายิ้มให้กันอย่าทำในสิ่งที่ฉันอ้อนวอนในตอนที่มันสาย อย่าปลอบฉันให้ฉันรู้สึกดี หากวันนี้ฉันตื่นกอดเธอไม่ได้ อย่าขอโทษฉันกับสิ่งที่ทำให้ฉันเสียใจ ในวันที่ฉันไม่รู้สึกไม่รับรู้อะไร ก็เพราะว่าฉัน คงตื่นอภัยให้เธอไม่ได้
สำหรับพรุ่งนี้ร้านเราก็ทำการ เปิดปกตินะครับ ยังไงก็ใครผ่านไปผ่านมาทางนี้ก็ เข้ามาทานอาหารที่ร้านได้ แต่ว่าพรุ่งนี้ เจ้าของร้านไม่อยู่นะครับ ไปงานอยุธยานะครับผม <laughs> งั้นเดี๋ยวเรารีบไปแล้วเรารีบกลับมาที่ร้านนะ เป็นห่วงร้านมาก เราเร่งทางนู้นให้เล่นเร็วๆได้ไหม
อย่ารอคอยวันเวลาให้โชคชะตามากำหนด
กลัวไม่มีใครเข้าร้าน
อย่ารอให้ถึงตอนจบ
ถึงแม้เจ้าของร้านจะไม่อยู่แต่อาหารที่ร้านอร่อยนะครับเข้ามาทานอาหารที่ร้านได้
ก่อนพบ เส้นชัย
เครื่องดื่มที่ร้านก็อร่อยครับผม
ถ้าหากยังมีกันอยู่ก็ดูแลดีๆด้วยหัวใจ เพราะวันพรุ่งนี้ไม่รู้มีอีกกี่วัน
ฟ้า ใครก็ได้มาเอาแก้วไปเติมให้หน่อย
อย่าบอกรักฉันในวันที่ฉันไม่ได้ยิน อย่ายิ้มให้กันอย่าทำในสิ่งที่ฉันอ้อนวอนในตอนที่มันสาย อย่าปลอบฉันให้ฉันรู้สึกดี หากวันนี้ฉันตื่นกอดเธอไม่ได้ อย่าขอโทษฉันกับสิ่งที่ทำให้ฉันเสียใจ ในวันที่ฉันไม่รู้สึกไม่รับรู้อะไร อย่าบอกรักฉันในวันที่ฉันไม่ได้ยิน อย่ายิ้มให้กันอย่าทำในสิ่งที่ฉันอ้อนวอนในตอนที่มันสาย อย่าปลอบฉันให้ฉันรู้สึกดี หากวันนี้ฉันตื่นกอดเธอไม่ได้ อย่าขอโทษฉันกับสิ่งที่ทำให้ฉันเสียใจ ในวันที่ฉันไม่รู้สึกไม่รับรู้อะไก็เพราะว่าฉัน คงตื่นอภัยให้เธอไม่ได้
อ่ะ
อย่าปลอบฉันให้ฉันรู้สึกดี หากวันนี้ฉันตื่นกอดเธอไม่ได้ ก็เพราะว่าฉัน คงตื่นอภัยให้เธอไม่ได้
ครับผมกลับมาอีกครั้งนะฮะอยู่กันสักช่วงหนึ่งสั้นๆนะครับผมไม่นาน กับผลงานเพลงที่แม่แดงขอมานะครับผมไม่รู้ร้องได้หรือเปล่านะเดี๋ยวฟังคาราโอเกะก่อน โอเคมีดี้ไม่โดน กลัว ทุกคนผมขอร้องลูกทุ่งหนึ่งผลงานเพลงแป๊บนึง กับผลงานเพลงนี้ฮะน้ำตาอีสานนะครับ โอ้ย เก่าโพส แป๊บนึงแม่ ดิน แยกแตกระแหง ต้นใบไม้เฉาแห้ง แรงไม่มี ฝืนมองไรนะ น้ำตาปรี ไม่มีน้ำจะทำนา โทเวน บันดาล ให้ชาว ถูกไหม ไรปอแห้ง ตายโอ้นายข้า โปรดเมตตาช่วยเหลือคนจน เวน สา บาปนำ โอเวนซ้ำกระหน่ำกรรม อีกคน น้ำหน้าป่ารวม ท่วมปีปนบาปเบื้องบนหนุนซ้ำประดัง ถูกไหมแม่ โทเทวดา ท่านจะรู้ไหมว่า พวกข้าเส สัง หน้าแล้งขาดน้ำตาหลัง กลับประดังท่วมทน อีกที ทน อยู่สู้ชะตา เพื่อนพี่น้องไทยข้า โปรดปราณี ถูกไหมแม่ ข้าว เพียงข้าวเกลือไม่ถูกแล้วช่วยเหลืออาชีพ ไม่มีแม้ข้าวจะกิน น้ำตา คนไทย นี่ชาวอีสานร้องไห้ เหลือใจ หลังริน ถูกไหมแม่ แม้ที่ มาลาย นอนใต้ดิน ช่วยฝังดินนึกว่า เอาบุญ จบแบบทุลักทุเล มาแบบตกผันไถ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณแม่แดงครับผมเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆ <laughs> ขอบคุณครับผม เรากลับกันอยู่ในโหมดมาที่โหมดปกติกันดีกว่านะครับผม อันนี้ร้องเพลงเพื่อจะเอารางวัลนะครับผม โคตรชอบเลยเพลงนี้ผิดพลาดไงขออภัยด้วยนะครับผมกับ น้ำตาอีสาน นะฮะ ไหนๆก็มาทางนี้แล้ว เมื่อวานวันนั้นผมร้องเพลงอะไรนะ ข้าได้เพลงดินเหรอ อีกสักรอบไหม เอาดีกว่า จังหวะโจโจ้เลยด้วยกัน เพลงอะไรครับแม่ ไม่ได้มันมีแต่ ไปโดนเขาหลอกอีกแล้ว น้องแก้วไม่เข็ด ก่อนเคยช้ำใจ อยากได้เพชรต้องมาโศกา น้ำตาเล็ดนึกว่าเข็ดก็ยัง ไปโดนเขาหลอกอีกซ้ำน้องไม่จำไว้มั่ง อยากไปลงพลันกับเงินทาง ลูกพี่คนรักจริง กับจริงจังต้องมานั่งช้ำใจ ตีว่าพี่จนจะจนนี้แล้วเศรษฐีเป็นไง เขาหลอกเขาชม จนสมหรือไทยเขาหลอกเขาลวงโอ้ยแม่พวงมาลายเนี่ยเห็นไหมอันนี้คนถูกไหมเนี่ยอ๋อคนนู้นโอ้ สับสนแล้วเนี่ยกลับมาเสียเถิดคนดี ฮิฮิมารักกับพี่นี้ต่อ พี่ยอมรับเด่นเขาเว้นรอลูกคนหัวปีถ้าไม่มีพ่อ แล้วพี่จะขอรับเอง โยกโยกโยก ฮิฮิฮิ ฮิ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  ว่าไงตีว่าพี่จนจะจนนี้แล้วเศรษฐีเป็นไง เขาหลอกเขาชมจนสมหรือไทยเขาหลอกตบมือเข้าจังหวะซะด้วย แม่พวงมาลัยเชยมันสะใจ ไม่น้อง กลับมาเสียเถิดคนดีฮิฮิฮิมารักกับพี่นี้ต่อ พี่ยอมรับเด่นเขาเว้นรอ ลูกคนหัวปีเธอไม่มีพ่อ ขอลูกทุ่งอีกสักหนึ่งเพลงก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราค่อยไปปิดท้ายด้วย สตริงเก่าๆยุค90กับผลงานเพลงนี้ฮะ ว่างจากงานวันไทยจะร้อยมาลายใบข้าวห้อยคอสาวจำปา เจ้าเป็นเทพธิดาของบ้านนาบ้านทุ่งนุ่งผ้าถุงไทยเดิม หน้าสวย ด้วยแดดแรงแก้มแดงไม่แต่งเติมเจ้าไม่เคยเหิมเติมต่อดินสอ พอง ช่างขยันการเรือนมีแช่เชือนอาทีสิ่งที่ดี ที่ ควร เฝ้าถนอมอ้อมนวลหอมหวนชวนลมทุ่งหนุ่มก็มุ่งหมายปอง ค่ำลง ก็เข้าเรือน ฟังแม่เตือน ให้ไตรตรองหากมีชายไม้ปองระวังจะของ เหลือเด่น แม่ดอกบัวที่อยู่ใน สา จะบ้านคอยพระหรือบ้านคอยเนน ถ้าบ้านคอยพี่ไว้พรุ่งนี้ตอนเพลคอยได้ไหมคนดี พ่อเคยพูดหลายที คิดจะมีแม่บ้านเชื่อโบราณดีแล้ว หากเลือกบัวดูหางแม่เลือกนางดูแม่นั่นแหละแน่ เข้าที่ บ้านเรือนสะอาดตา ผู้จา สนอดี ตำน้ำพริกทุกทีเสียงตำที จนทุ่ง สะเทือน แสดงว่าแรงดีตำทีทุ่งสะเทือนเลย <laughs> แม่ดอกบัวที่อยู่ใน สา จะบ้านคอยพระหรือบ้านคอยเนน ถ้าบ้านคอยพี่ไว้พรุ่งนี้ตอนเพล คอยได้ไหม คนดี พ่อเคยพูดหลายที คิดจะมีแม่บ้านเชื่อโบราณดีแล้ว หากเลือกวัวดูหางแม้เลือกนางดูแม่นั่นแหละแน่เข้าที่ บ้านเรือนสะอาดตา พูดจา สนอดี ตำน้ำพริกทุกทีเสียงตำที จนทุ่ง สะเทือน ขอบคุณครับผม ถ้าเป็นบ้านตรีชัยณรงค์เขาไม่เรียกเสียงต่ำนะครับผมน่าจะเป็นเสียงกระแทกเอ้ย หมายถึงว่าก้นกระแทกกับพื้นแบบล้มอะไรอย่างนี้มันก็เลยดังนะครับผมอย่าคิดมาก <laughs> นะฮะ ในช่วงท้ายๆกับพวกเราแล้วนะครับผมเพราะตอนนี้ตรีชัยณรงค์เริ่มหิวข้าวอีกแล้ว แล้วก็ไม่ได้หิวข้าวอย่างเดียวด้วยนะครับอยากจะไปชนแก้วกับพี่ชายผมมาก <laughs> อะไรครับแม่ หนูรู้เลยว่าแบงค์20ของหนูแบงค์แดงๆนะของไอ้เปอร์มัน <laughs> ฮะ ไม่มีตังทอน ร้องทั้งคืนได้อยู่แบงค์ม่วงแบงค์เดียวเนี่ยตอนเนี้ย ก็แล้วแต่แม่จะโปรดปราน แล้วแต่แม่จะ อนุโมทนา ขอบคุณครับปรบมือให้แม่ออมด้วยครับผม แล้วก็ปรบมือให้แม่แดงด้วยก่อนหน้านี้ ของแม่ออมอันนี้ของใครอ่ะ ของพี่แป้นอ๋อ บ้านร้านเราต้นไม้เยอะ ก็เลย ใช้ธนบัตรสีเดียวกับต้นไม้นะครับผมอ๋ออันนี้สุกแล้วครับผมมีสีแดงขอบคุณครับปรบมือครับผมขอบคุณมากๆสำหรับรางวัลน้ำใจมาในโค้งสุดท้ายเกือบเบรกล้อลากเลยนะครับผม <laughs> ขอบคุณสมาชิกทุกโต๊ะด้วยนะครับผมที่ยังอยู่เป็นเพื่อนกันอย่าเพิ่งหนีกลับนะอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะครับผม ในช่วงท้ายๆแล้วนะครับผมอีกสัก2ผลงานเพลงก่อนที่จะจากลากันไปแล้วก็ไปฟังเพลง จากดีเจไม่มีผมนี่แหละเป็นดีเจเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะครับเป็นตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบนะครับผม เป็นตั้งแต่เจ้าของร้าน นะฮะ ได้ครับอ่ะพอดีเลยอ่ะอุ้ยพี่ตุ๊ดใจเย็น <laughs> ใจเย็น ตามคำขอเลยตอนนี้2ผลงานเพลงสุดท้าย ชอบพอดีเลย <coughs> เดี๋ยวดูก่อนนะอ่ะ น่าจะมีคาราโอเกะโอเค2ผลงานเพลงส่งท้ายช่วงที่ท้ายแล้วนะครับผม หลายครั้งที่ชีวิต เจอกับปัญหา ทำให้ใจเธออ่อนล้าลงบ้างไหม ฉันถามด้วยความรัก ถามด้วยความห่วงใย ไม่ใช่ดูถูกเธอ หวังแล้วก็ผิดหวัง มาตั้งกี่ครั้ง เธอก็ยังอยู่ตรงนี้ไม่จากไป ฉันรู้มันยากนัก ที่รักฉัน นั้นขอบใจ เธอเหลือเกิน เหนื่อยหน่อยนะ อยู่กับฉัน แต่สิ่งที่ฝัน นั้นมันไม่ง่ายเลย ในวันนี้ฉันรู้ ต้องเหนื่อยหนักกว่าที่เคยแต่เธอ ก็ยังยิ้มได้ ไม่คิดจะยอมแพ้ เราก็ไม่แพ้ แค่เพียงทางไม่มีดอกไม้ให้ ก้าวเดิน คุณเขาหรือขวากน้ำด้วยรักมันคงไม่ยากเกิน ที่จะเดินไปให้ถึงปลายทาง กับงานเพลงนี้นะฮะ ยังยิ้มได้นะครับผม ก็ในเมื่อถ้าเราได้กำลังใจดีๆนะครับไม่ว่าจะอุปสรรคขวากน้ำเท่าไหร่ สูงมากเพียงใดนะครับถ้าเราได้กำลังใจที่ดี เราก็คงจะข้ามมันไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ยิ้มให้กัน ให้กำลังใจกัน ด้วยยุคสถานการณ์แบบนี้ด้วยแล้วนะครับยิ่งต้องเป็นกำลังใจให้กันมากๆนะครับผม เหนื่อยหน่อยนะ อยู่กับฉัน เมื่อสิ่งที่ฝัน นั้นมันไม่ง่ายเลย และวันนี้ฉันรู้ ต้องเหนื่อยหนักกว่าที่เคยแต่เธอ ก็ยังยิ้มได้ ไม่คิดจะยอมแพ้ เราก็ไม่แพ้ แค่เพียงทางไม่มีดอกไม้ให้ก้าวเดิน คุณเขาหรือขวากน้ำด้วยรักมัน คงไม่ยากเกิน ที่จะเดินไปให้ถึง ปลายทาง เพลงนี้ผมขอเลือกให้เลยก็แล้วกันส่งท้ายด้วยเพลง อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง ที่ ยังไม่ผิด เธอสบายหรือเปล่าไม่ผิดไม่ใช่ตีจริงๆอย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังมีฉัน อยู่ทั้งคน เราสู่กันฟังนะครับผิดพลาดไงขอไปด้วยนะครับเนื้อมันมาช้านะเพราะผมก็ไม่ค่อยแม่นเนื้อซะด้วยนะครับผม ส่งท้ายแล้วท้ายและท้ายสุดจริงๆกับผลงานเพลงความหมายดีๆเพลงนี้นะมอบให้กับทุกคนที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้แล้วก็ทุกคนที่อยู่ในร้านในวันนี้เลยกับสมาชิกทุกโต๊ะเลยนะครับผม กับผลงานเพลงนี้ฮะ ใช่ครับผม นะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจนะครับ สวัสดีน้องเปียวธงชัยชัยเลิศนะครับโอ้ล่ะไอ้ว่าไอ้ลืมแม่ไอ้ลืมวันเกิดล่ะคลิปวันเกิดนะครับขอบคุณครับขอบคุณแม่ สงกรานต์ด้วยนะครับ จบแบบเท่ๆโอ้ย เบิดเวลาแล้วล่ะมาฟังมือโอ้ยมืออื่นกับบอยู่มาฟังมือฮือเด้อ <laughs> เดี๋ยวสัญญาว่าจะร้องให้น้องฟังติดไปก่อนติดไปก่อนนะสำหรับจบแบบเท่ๆนะครับอ่ะนะครับขอบคุณจากหัวใจนะครับในค่ำคืนนี้นะครับตรี ชัยณรงค์นะครับ เจ้าของร้านคอนรอย คนสวน เด็กเสิร์ฟ เป็นทุกอย่าง นะครับเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะครับผมก็นะครับ อยู่ที่ Tree garden หากวันไหนอยู่ที่ Tree garden อยู่ที่ร้านนะครับก็จะมาร้องเพลงให้ฟังแบบนี้แต่ถ้าเกิดวันไหนไม่ได้อยู่ก็นะครับเราก็ ฟังเพลงจาก นั่นแหละครับ <laughs> เดี๋ยวก็จะเปิดเพลงให้ฟังนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับขอบคุณจากหัวใจนะครับขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์พรุ่งนี้ใครไม่รู้จะไปไหนก็แวะมาทานอาหารที่ร้านได้นะครับมาทานหมูกระทะที่ร้านได้ นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณที่รักกันนะฮะสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ